แม่จ๋าต้องมี
กินข้าวกันกินข้าวกับต้มแซ่บ
เหรอ แต่วันนี้มีเพื่อนใหม่ที่ชื่อว่า
ได้กินไหมลูกข้าวอ่ะกินซะก่อนไม่ต้องพูด
โอเค
ฮะ เป็นไง มากินด้วยกันนะจ๊ะ
แม่ เอียว
อ่ะเยี่ยวไป ซดน้ำชื่นใจ กินแล้ว
โอเคค่ะ
เอาไข่ไหม
เอา ไข่มีประโยชน์ไหมอ่ะ
มีลูก
ไข่เจียวนี่นะ ไข่ต้มไม่มีประโยชน์นะ
นี่
เพราะว่ามีวิตามินซีทำให้เราอ่ะหอม ทำให้เราอ่ะพึ่งพุงเริ่มตัดนี้แล้วเนี่ยเริ่มจะเข้าไปข้างในแล้ว
ฟังเสียงน้องปูนเอาไปแล้วกันนะคะ น้องปูนพูดเก่ง พูดมาก ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
พูดกับคุณผู้ชมเนี่ย วันนี้วันเสาร์
วันเสาร์ก็จะเปิดเธอไปโรงเรียนแล้ว
ทางบ้านพ่อแม่พี่น้องเป็นไงบ้างคะ ทางบ้านยายตอนนี้โควิดกำลังระบาดเลยจ้ะ จะออกไปไหนก็
ไม่ได้
ระวังตัว
เราต้องใส่แมสตรงข้างนอกเพราะว่าลุงศักดิ์ให้ใส่แมสด้วย แต่ว่าลุงศักดิ์ไม่ยอมใส่แมสลุงศักดิ์ เพราะว่า เราต้องอยู่บ้านให้ดีๆจะใส่แมสออกไปข้างนอก แต่ว่าลุงศักดิ์ ไม่ใส่แมสเพราะว่านี่คือบ้านของลุงศักดิ์ หนูอยากไปทะเลอ่ะ
อ๋อ
อีกวันเสาร์ก็จะไปทะเลแล้ว แต่ถ้า วันเสาร์ เสร็จกลับไปก็ไปที่วันจันทร์ใช่ปะ มันจะได้ไป อะไรนะ
ไปไหนลูก
ไปทะเล เราจะเอาเสื้อชูชีพไปด้วยแต่ถ้ามี น้ำครึ่งซักมาหาหนูหนูต้องเป่าบุหรี่มาช่วยหนู แต่ไม่เป็นไรหนูสามารถเอา
น้องปูนคุยกับคุณผู้ชม กินข้าวให้คุณผู้ชมดูกัน กินข้าวด้วยกันค่ะ แม่อิ่มแล้วนะ
แม่กินไข่ห่านเหรอ
เออ
โอ้โห จะเอามาน้องปุ้น บอก
ก็ถ่ายคลิปอยู่
โอ้โห7 นาทียายเฟื่อง ดีๆกินให้งามๆค่ะแล้วตั้งโต๊ะ2โต๊ะเลย
ก็อีกตัวหนึ่งมีหมีไง
อ๋อ น้องนั่งอยู่ น้องนั่งโต๊ะใหญ่มาก โอ้ย
พ่อทำไร
ต้มแซ่บต่อท่ออะไรก็ไม่รู้
พ่อมันแตกตรงนั้นน่ะ
ซิมเบิ้งน้ำ
อยากกินลูกกินคุณผู้ชมจะได้
จะได้กดไลค์
กดไลค์กดแชร์น้องปูนด้วยค่ะบอกงี้
แม่ต้องตัดต่อนะเนี่ยคลิปยาวขนาดเนี้ย
กดไลค์กดแชร์น้องปูนด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องปูนด้วยนะคะ คุณผู้ชม
ต้มเองเหรอ เครื่องในอะไรเนี่ยเครื่องในหมู
หนูกินย่างข้าวอ่ะ
ยัง อันนี้ ไข่เจียวไข่ห่าน
ไข่ ค่ะแต่ไข่ห่านนะมีเนื้อไข่ด้วยนะไข่อร่อยมากเลยอะแต่ว่าไข่อะมันใหญ่เกินไปเราจะกินได้ยังไงอะ ได้จิ้มกับอันนี้นะอร่อยมาก
จิ้มไม่ได้มันแห้ง
พูดดีๆลูก
จะจิ้มกับอันไหนอะ
อ่ะน้องปูนไม่กินซะแล้วเนี่ย ทำไมล่ะคุณผู้ชมเขาจะอร่อยได้ด้วยได้ยังไงอะ จบคลิปก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวยๆลูก
สวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์น้องปูน
และอิ่มแล้ว